สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพา เอฟ ซี มาทำบุญออกพรรษาเด้อค่ะเด้อ ใส่บาตรนำกันเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ลงไปใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งข้างล่างมาแล้วจ้ะ บ้านพ่อที่ก็แม่พิมพ์นี่แหละจ้ะ มันจะใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งก่อนแล้วมันก็จะมาตักบาตรเทิงๆศาลาวัดเนาะค่ะเนาะ พา เอฟ ซี มารวมบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ ออกพรรษาจ้ะ ตักบาตรเทโว เมื่อกี้นี่ไปเข้าแถวใส่เรียบร้อยจ้ะ บ่ได้ถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่ง ขึ้นมาเทิงศาลาเลยก็เลยมีโอกาสหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทำเนาะค่ะเนาะร่วมบุญนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ เอฟ ซี เฮาจะได้มีโชคมีลาภนำกันจ้ะ อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเฮาบรรพบุรุษเฮา ให้เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เฮียนอยู่ซ่านจ้ะ เอาโศกหมานำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะบ้านแม่พิมพ์ ทำบุญแล้วเฮาก็จะได้โชคตัวบาดนี้ออกพรรษาแล้วเนาะค่ะเนาะอยากไปไสก็สิไปได้แล้วบาดนี้ วัคซีนก็ฉีดครบแล้วบาดนี้สองเข็มเรียบร้อยแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศ เอฟ ซี มารวมบุญนำพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เด้อจ้ะเด้อ เอาโศกหมานนำกันทุกคน
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านหลวงตาว่า พอมาพอส่งหลวงตาอยู่กุฏิหลวงตามีหลวงตาซื้อมาว่าจะมาใส่ พอดี บ่มีผู้เฮ็ดให้มันก็เลยเอามาไว้แต่ว่าทอทอส่งนี่ ทอส่งเอามาไว้แล้วแต่แต่ว่าไปใส่ได้บัด ทอส่งกับทอ อีกทอหนึ่งบ่ที่เฮ็ดเป็นทอระบายนี่ บ่เห็น ทอส่งกับทอ
ใช่ก่อน
เมื่อเดี๋ยวฟังเมื่อออกมางูตัดหน้าสองเทื่อ
สองเทียพุ่นน่ะพ่อลุง
งูหยัง เออพอดูนี่ท่านหนึ่งสู่ฟังเมื่อวานเมื่อวานไปส่งกันไหมไปส่งกันไปส่งกันดาษ
งูเห่าท่านนี่ยังไงน่ะ
มามักแปดหนึ่ง
ร้านสิงโตไหม
ขาอันออกมาจากบ้านมาได้บ่ทับเข้า
งูเห่าตัวบักใหญ่หนึ่งไปอันข่อยแจ้ไปเมียข่อยก็ขึ้นก็ขึ้นดิ
หันทางนี้
ว้ยก็รู้ว่าเปลี่ยนว่ามันนี่เรามันซ้ำน้ำบักจกนี่ล่ะ บ้านนี้ ลูกน้องสิงโตแล้วเต้นเต้นเต้นออกมาแล้วมันมันยกข้อเนาะข่อยว่าอย่าไปขาเด้อข่อยว่า บ้านซุ่มเจ้าของร้านเอาไปหยังคือบ่ให้ขาโอ้ยขาบ่ได้ขาบ่ได้ข่อยได้เลียนรถออกมาทางนอก บ่ามันได้เลื่อยลงมาเลื่อยลงมาเอาหัวไปเอาหัวไปกอกับอันสี่ศูนย์สี่หนึ่งข่อยแม่ไป มันก็ยังคอยเอาหางกอกอท้ายรถเลียนลงมา
เอาใจผู้ลังคนเถอะเนาะก็ไปสี่ศูนย์
โอ้ย บ้านนี้ก็ว่าโอ้บักเล็กบักเล็กกับตู้สิงกับยายวันมา เอาเลยตู้สู้สี่ศูนย์สี่หนึ่งรถเจ้าวันนั้นแต่บ้าน
แท่งใจดำแท่งใจดำขนาดเลย
บักดำบักดำมันก็ยังบอกว่าสิบสี่สี่สิบเอ็ดอยู่
บ้านเลขที่อันนั้นนี่บ้านนี่ บ้านเลขที่สิงโตหกหนึ่งนี่บาทเนี่ย โอ้คือเข้ากันได้เพราะว่าหกหนึ่งกับสี่หนึ่งครับว่า ล่วงมาว่าเป็นตัวน้อยๆเนาะ
บักดำมันบอกขอสี่สี่หนึ่งเนี่ยหนึ่งสี่
บ่ได้ว่าสู่เมียฟังโอ้ยคนชิงลูกน้ำคน
น่ะมันแม่นหรอบ่
ช่างเดียวคนชิงลูกน้ำคน โอ้ยวะ
ของคุณลุงตัวใดบัดนี้ของคุณลุงเว้าสู่ฟังหน่อยจ้ะ
ปวดโพ่เว้ย
บ่มีแล้วมักสิบแปดแปดสิบเอ็ดเท่านั้นหนึ่ง
งูตัดหน้ารถพวกหนูมือมามือนั้น
สองสองเถื่อ
แล้วมันจะออกข้างหน้านี่แหละแปดหนึ่ง
ว่ามันออกแล้วคันรถคันรถอยู่นี่คันออกแล้วมันออกสามงวดสี่งวดซ้อนกันเลยไปเลย
อืม ซ้อนๆกันเลยจ้ะ
แต่ว่าแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดแปดสองไปเสร็จแล้วฟันเห็นฟันเห็นป่าสองตัวเนาะมันขึ้น
แปดหนึ่งมัก อืม
ตัวน้อยกับตัวใหญ่ฮะ
ได้บ่บัดนี้พ่อลุงได้บ่จ้ะ
ได้สองตัว
ได้คน
ได้สองตัว
ยังวะ
โตได้ได้สอง
เลยแม่นบ่ ถูกแล้วซะนะ
ไอ้ที่สองตัว
นี่แหละเลขรถพ่อลุงนี่แหละหนูมักแฮง
แต่ว่า
มากสิบแปดแปดสิบเอ็ด
ว่ามือมือ
ก็เห็นกันยามใดก็บ่ พ้นจะเว้าเรื่องโชคเรื่องหมานสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ สมกับคนมักเลขมัก
ของเดียว
โชคมักลาภคักจ้ะ
แยกเก็บ
แล้วงวดสิมานี่ค่ะ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะเด้อ แล้วพอสู้เฮากำลังจะให้โชคให้ลาภจ้ะ ฮู้จึงได้ขึ้นรถเลาคักแน่แท้ว่าซั่น
บ่แต่ว่าวัน
ที่อยากแบ่งปัน เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ
บ่ได้คิด ไปเป็นบ่ปาก แต่ว่าพวกไอ้เจ้าของเรื่องก็เจ้าก็เจ้าว่า งูเห่าเฮ้ งูเห่าอยู่ร้านสิงโตแม่ข่อยเอาของไปขายว่านกระดานแม่
โอ้อันพ่อ
อ๋อร้านของเก่า
พ่อสู้เอาของไปส่งร้านพระเจ้า
เอาของไปส่งร้านก็เจ้าบัดข่อยเปียกกระดาษขึ้นกับเมียข่อย
เขาให้หัวเท่าไหร่ตุนสู้เขาให้หัวเท่าไหร่
บัดได้จัง ฮะ ว่าหยัง
ให้หัว
ค่ะมื้อนี้พระอุทิศก็แม่พิมพ์ก็ได้มาทำบุญมื้อออกพรรษาเด้อค่ะเด้อ
จะไปกอดข้อเราดอกแต่ตัวเรา
ทำบุญให้เฮามีโชคมีลาภ
ข่อยก็บ่มาเจ้าเนาะบัดนี้เจ้านี่ว่าสิส่งมาชีข่อยแล้วก็หมายเลขไอ้ติดตามหลักของบัตรประชาชนเนาะ
ร่ำร่ำรวยๆนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อเอฟซี มีแต่ผู้เล่าความฝัน
ขออยู่
บาดนี้ข่อย
ให้ฟัง
บัดนี้
ก็เลยว่า
จ้ะ
บัดนี้ข่อยยากข่อยเลยบ่ได้อันเอาให้มัน
ข่อยเลยบอกให้อีเขียวกับพี่นางนี่ไปไปในตัว
สิโชคสิลาภใหญ่เด้อเนาะพวกเฮาบัด
เนี่ยเขียวพี่นายเนี่ยของพวกพี่นาง นี่ผู้ไป ว่าสิบ่ไปว่าหยังที่ เราว่าเราสิไปหาเจ้ามีส่วนของเราบ่ล่ะแต่ตัว นะ
แล้วเราบ่มีเนี่ยผู้ใดไปหาจักเสีย
นะพี่ป้าไปไปสว่าง
ครับครับ แก้กระดาษไปเมื่อวานเนี่ยกับเมียขึ้นกระดาษย่านน้ำกลนนะ บานนี้พอดีลูกน้องของสิงโตแกลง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 กระดาษได้แล้วบัดงูนะ งูเห่าแม่มัน มันอยู่ในในในกองกระดาษนั่นจ้ะ เขาเลยไปให้เขาขาเขาเลยแล่นลงมาจากนอกร่างก็เจ้าแล้วก็เอาเหล็กพันไพ่ คมไว้ แล้วก็ปล่อยให้เลื่อยลงมาจังหวะเลื่อยนี่มันเลื่อยลงมาเลื่อยลงมาเลื่อยลงมาแล้วมันมันเอามันเอาหัวมันนี่ไปใส่กับป้ายทะเบียนรถ
ป้ายทะเบียนรถรถ
อื
สี่เออ
อ้ายได้เห็นบ่
ม
สี่ศูนย์สี่หนึ่งไหม
สี่ศูนย์สี่
มันเอาหัวไปใส่มันจึงคอยเอาหางเกี่ยวฟ้าตายคอยไล่ๆลงมา ก็ไล่ขามทางไว้ทั้ง บ้านนี้ซุ่มเจ้าของร้านว่าบ้านเลขที่ไฟหกหนึ่ง
อืม
รถเจ้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งเตะเลยว่าซั่นเออสี่ศูนย์สี่หนึ่งนั่นนั่นนั่นเรียกรถสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
โหสี่ศูนย์สี่หนึ่งวันที่เดี๋ยวได้เขียนไว้นี่ก็ได้ เดี๋ยวจะไป
เอาไปเปรียบเทียบกันมันโอ้ มักจะได้สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งคนนี้มักเลย
นำมาสู่งวดจ้ะ
อืม มักมักมักตัวนี้
จะออกจะออกงวดนี่ละ
ทะเบียนสี่ศูนย์สี่หนึ่งที่อ้าย
เออสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
บ้านเลขที่เพิ่นนำจ้ะ
สี่ศูนย์ออกก่อนหมอง
บ้าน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 เลขที่นี่ของของสิงโตดิ
จ้ะ
หกหนึ่ง
แต่มันขึ้นอยู่มันอยู่ทั้งรถเจ้าเลยมองงู
รับซื้อ มันมันอยู่ทั้งรถ
เกี่ยวเกี่ยวพัน
โอ้ยถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วแกไปแต่บ้านเฮาผิดอ่ะ
แกไปแต่ผีน่ะแต่เฮียนอือมันอยู่ในกองกระดาษดิ
ปาด
มันอยู่ในกองกระดาษบัดนี้พอดีไปฮอดพุ่นลูกน้องเขานี่ลง ลงแล้วออกมาว่าเด้อเต้นดงแล้วเนาะ ป้าตัวงูเห่าว่าซั่นน่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นหกหนึ่งเนาะ
เออเขาแก่โศกไปแล้ววะ
บ้านเลขที่ร้านนั่นเจ้าของ
บ้านเลขที่ร้านเจ้าของเขาเจ้าหกหนึ่ง
ลงมาอย่างไรก่อนมัน
จ้ะ
ลงอยู่ทั้งรถลงเลย
ลงมาแล้วก็ไปเอา
เออลงมาแล้วมันเกี่ยวเนี่ยนะเกี่ยวเอาหางเกี่ยวเด้อเพิ่นบ่โดด
เกี่ยวอยู่ เกี่ยวอยู่ เกี่ยวอยู่ท้ายรถเลย
มันมันมันลง
คือกบนี่งู
ลงมาจากไสลงมาจาก
ลงมาจาก
ล่าง
ในรถน่ะนะ
โอ้ลงมากับมาพันอยู่หน้ารถนี่บ่
ว่ามันบ่พันอยู่ท้ายอยู่
ลงท้ายรถ
โอ้ท้ายรถ
ท้าย
โอ
พันละบาดนี้แกเอาหัวของแกเนี่ยไปใส่กับป้ายทะเบียนแล้วแกยังคอยลงโอ้ยบ่ได้ถ่ายรูปเอาเมื่อวานค่าย่าน
้ อืม
เสียดายเนาะ
บ่ไม่ยากเราเดี๋ยวแต่เบิ่งนี่รถคันนี้นี่นี่รถคันนี้
นี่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  สี่ศูนย์สี่หนึ่งขั้นเดียวนี่แหละ
นี่เด้เลขทะเบียนรถเพิ่นนี่
จ้ะ
นี่แหละทะเบียน
นี่นี่
นี่แหละพอสู้เฮาให้โชคแล้วเด้อ
บ่บ่เออบ่ต่อ
นี่แหละ
เอฟ ซี เด้อพอสู้งูเห่าขึ้นรถเรา
นี่ทะเบียนสี่ศูนย์สี่หนึ่งกันบ่
อืมโอ้ก็แม่นออกมาเนาะสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่
กันออกมาอย่าลืมพอสู้เด้อนี่
จากแล้ว
ประการนี้ได้นี่ได้อ้ายปีกายปีกายผมถือได้ปีกายผมถือ
เพราะ นี่
สามแสนกว่าได้ปีกายนี่สี่ศูนย์สี่นี่
ตัวนี้เห็นบ่ สี่ศูนย์สี่เห็นบ่
สี่ศูนย์สี่
สามเด้งได้ปีกายนี่
ถึงทั้งล่างทั้งบน
บนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเลยดิ
อันนี้อันนี้อันอันตัวนี้เป็นบ้านเป็นบ้านเลข
จ้ะ
บ้านเลขที่เพิ่
ที่บ้าน
บ้านเลข
นบ้านเลขที่อันล้านของห้าง
เลขที่ของไอ้สิงโต ร่างของห้างอะนะ
โอ้ย
โอ้ยตั้งแต่ซื้อของเก่ามานี่บ่เคยว่าจะไปแกงูไปวะเนี่ย
ได้โศกได้มานแหละ
มาบอกสู่เมียฟัง เมียจนย่านน้ำก้นเนาะ <laughs> แบกงูขึ้นรถ
<laughs> แบกเงินขึ้นรถตัวนั้น
เอ้ย เดี๋ยวจะกลัว
คือ สี่ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ฮะ ซื้ออยู่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ทีหนึ่งก็ว่าเลข
สี่ศูนย์นี่คือตัวตัว ตัวมากเลย
เลขสี่ เลขสี่ศูนย์นี่เป็นเป็นเลขของอ่าเป็นเลขของเขา
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พออุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีโชคกันเด้อค่ะมื้อนี้มาพอ
งวดที่แล้วมันบ่โลก
พอสู้ดวงเฮงเนาะค่ะเนาะเพิ่นถือเลขสุงวดสุงวด
มาทั้งเดือน
เพิ่นเลยเว้าสู่ฟังจังซี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าสี่
ก็ขอสุขหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ มาทำบุญไพ่ที่ทำบุญเด้อค่ะเด้อขอให้เฮาสุขหมานนำกัน
ห้าปีแล้วที่
สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ